ลูกสองลูกสามไม่ค่อยเข้าใจแต่ลูกนวลสุก ก็แล้วดังปุกปุกว่ากินได้ ถ้าผมไม่มีลูกจีบกูเลย ตั้งวงให้ก่อนรอ ตั้งวงจีบแล้วนะตั้งวงจีบก่อนนะคะอ่านะขอบคุณค่ะพี่ชาชาผัดด้วยนะปะพะพะพัดปะพัดพัชรีพัชรีนะพี่พัชรีนะคะสวัสดีค่ะหัวเราให้เทกนะเอาให้เทือนนะคะไปร้านหมูกระทะอาจจะเจอเนื้อย่างแต่ถ้าหันมาข้างๆอาจจะเจอเนื้อกอก เนื้องอกไปโคนนะคะยิ่งกว่าเนื้อคู่อีกนะคะ ฝังแน่นเลยนะตุงกี่บาทกาแควนจีรูปล่อยให้แควนกินระวังจะหลงรักในการให้กินแฟนกินจะหลงรักนะ in love ในความหุ่นเอสของแฟนนะคะพี่เจ๋วนะต้องระวังนะคะให้ชูไปตาถูกอียู ถูกอียูนี่นะตุงกี่บาทว่าสั้นกลองนี่กลองมีสามโมเอ้ยดุยไม่ หนึ่งกล่องมีสิบซองหนึ่งกล่องมีสิบซองหนึ่งกล่องมีสิบซองราคาสามร้อยเก้าสิบบาท พี่นอนก่อนครับคุณครูฟอยฝันดีครับฝันดีพี่พัฒน์นะคะฝันดีค่ะตอนนี้ลูกสามตนละนะ ตรงโพนะคะลดตัวให้หนึ่ง เรายอมแพ้เราต่อให้หนึ่งนะคะ นั่นจุดนี้ไม่มีเพลงนะทุกคนไม่ต้องโกนะใครถามไม่ได้มีใครถาม พี่เกียงศักดิ์สวัสดีค่ะสวัสดีพี่กุ้งด้วยสวัสดีค่ะน้องเกมน้องเฮียอย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือกูลาบัน น้องเกมสวัสดีน้องเกมสวัสดีบีบอกนะโตเจ้าถูกมัน โตเจ้าถูกกินได้ลูกหนุนปุดปุดมันพี่ตองนะมันกินแล้วเหมือนน้องโพยไหมเหมือน แล้วพี่ติดตกใจตูนมาแล้วแบบ เห็นก็ น้องโพยไหมนี่น้องโพยนอนอยู่ข้างๆ เพียงแค่กินไปหนึ่งซองหน้าตาของภรรยาจะเปลี่ยนไปนะ <laughs> อ๋อนะขายกันจุดนี้เลยนะคะออกไปไหมออกไปไหม ถ้าพูดเรื่องจริงก็คงไม่ใช่ห้องนี้แล้ว <laughs> สวัสดีค่ะพี่ปุ้นสวัสดีนะคะ อร่อยหนุ่มเป็ดจิบกว่าข้อความเนี่ยอร่อยกันหลบพี่ไม่รอยก้อนอ่านไม่ตันนั่น <laughs> เดี๋ยวอ่านย้อนหลังอีกหนึ่งนะพี่อุ้งสวัสดีนะพี่อุ้ง สวัสดีครับสวัสดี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 นะคะอ่ามูชาเลี้ยวครับยกสวนเลยนะคะ เฮียบอกนะกำกลมไม่มีแม้แต่อ่ามีดกรีดยางอ่ะกำกลมกริบกริบอ่าเกี่ยวกันไหมไม่ ปล่อยละ มาหยดมุกที่บอกำลังกรุบกริบแล้วพอให้ได้โฮงแล้วก็จากไปพี่อุ้งว่า พี่อุ้งว่าไอ้ปุ้นไอ้ปุ้นสรุปจะจีบไหมไอ้ปุ้นจะจีบไหมนะคะจีบไหมบอกมาเลยตี คุณครูฝันดีครับฝันดีพี่พัฒน์นะคะฝันดีค่ะหัวใหญ่เลยนะน้องสีนะสวัสดีค่ะครูพลอยเนี่ยอ่าอ่าสามชุกตลาดร้อยปีค่ะนะพี่วิชาญค่ะพี่วิเชียนพี่วิเชียนนะคะสามชุกตลาดร้อยปีเลยต้องไปลาไว้ฮะไปลาว เนี่ยจอดเตรียมรถเลยนะคะ เราต้องมีอาพาดอาพาดเราต้องเข้าอาพาดนะคะเฮีย เราจะไม่สิบล้อแล้วเราไม่สิบล้อแล้วตอนนี้เราจะอัพเกรดว่าเราเป็นขับอาพาด นะอ่าสวัสดีค่ะจีบกูปอยไม่ได้เลยนี่บีห่วงนี่น้องอุ้มมึงไหมอ่ะ ว่าบีบีก็ห่วงน้องอุ้มก็ห่วงนี่ตำปูดี ตอนนี้ลูกสามครับนะลูกสามแล้วโอเคจัง ไม่รอเรามั้งเออไม่รอเรามั้งเอออ่ะรอมั้งตา เอาเกล็ดปลาไปกวางเอาไว้เลี้ยวใต้ต้นโพนี่ไม่รู้หอกต่อเลย เผื่อจะเป็นมะขาไอ้ไรนะ ไม่ใช่ เผื่อจะเป็นต้นโพนะเผื่อจะเป็นต้นโพแม่ปลาบูต้องเข้า ต่อให้หนึ่งแล้วนะเป็นทรีวัด ต่อให้หนึ่งเขาได้สามเราก็เหลือโชงเลยฮะต่อให้หนึ่งนะก็นำไปแล้วเว้ยโรมาโนราไหมมาโน ราเอ้ย พี่พูดดังไปใช่ไหมน้องเกมพี่พูดดังไปไหมน้องเกมจ๋าวะซันนะคะหัวโรเตี้ยวเตกอยู่เลี้ยวเนี่ยสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะพี่ออลีพี่แจ็คอ่ะพี่แจ็คกันนะออนิวแจ็คพี่แจ็คแจ็คอ่ะพี่แจ็คนะคะสวัสดีค่ะลูกสามเลี้ยงเองทั้งหมดเลย มันนะคะไอรวยสุดยอดจริงๆมีกุ้งนะไม่เป็นไรครับไม่ได้ยินนะปิดหูแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนรถกี่คันแล้วเห็นอีเอารถใหม่มีรถอีชูให้ขี่โปรหมดมันเปลี่ยนกันใหม่แล้ว ว่าว่าคนรวยมากพี่วิชาญคนรวยมากคือแบบวิถีของความรวยสุดๆน้ำมันหมดเอาแค่ที่ปากซอยก็โปนะกะเอาถึงปากซอยนี่น้ำมันหมดโจดกัดซื้อไม่ คือคือขี่ขับรถไปบางทียังไม่ถึงปากซอยเลยน้ำมันหมดก่อนนะคะ อ่านะคะกงปุ่มมีลูกสามเสือพร้อมลูกครูพลอย เสือพร้อมเสือพร้อมด้วยนู่นนะ เสือพื้นมอนใบเสือพร้อมเลยนะโอ้อีอีเปีย อีเปียอีอะไรนะชื่อไอ้รวยอยู่นี่อ่านไม่ออกนะสวัสดีค่ะครูพี่พลอยคนสวยสวัสดีค่ะนะสวัสดีครูพี่พลอยครับผมสวัสดีพี่ประเสริฐด้วยนะคะทำงานไหมคืนนี้นะคะตั้งวงเถอะนะคะเราถ้าเราจะรับมุกกันขนาดนี้ เราควรมีวงนะคะอนุญาตให้จีบหนึ่งวันวันสั้น แล้วที่เหลือเอาไปหน่อยจีบหนึ่งวันแล้วที่เหลือเอาไปหน่อย ไม่ต้องมีคู่กันแล้วนะน้องพลอยไม่ต้องมีคู่แล้วนะคะคนที่หวงที่สุดก็คือน้องอุ้มนี่แหละไม่รู้อีหวงไปตำยาหยอดตาที่หน่อยนะหวงจริงหวงจังหวงหวงเวอร์หวงวางหวงวะแล้วหวงแล้วหวงอีก หวงแบบไม่ต้องหาพ่อพันธุ์แล้วไม่ต้องหาแม่พันธุ์แล้วไม่ต้องหาคว เอาไว้เตือนแต่กับเขาพอเลยฮะ นะเออณจุดนี้พี่ทรูจัดรวยนี่เดียวกายโยเองนะคะไฮโล ลูกหลอกแกลกยังแล้วยางอะไรอะลูกหลอกแกลกยังแล้วไม้นี่คืออร่อยอะเอออันหัวร้อยเตกนะกินกินอมยิ้มก่อนนอนวะซะ <laughs> กินอมยิ้มก่อนหนูพี่เพียงหวัดดีค่ะทำได้เพครูพลอยนี้นะมันนะคะเราหวังว่าจุด